ฟังกันชัดๆ เคลียร์กันชัดๆนะครับ ตอนนี้มีข้อถกเถียงกันเป็นอย่างมากเลยในเรื่องของโฆษณาในสตรีมหรือรายได้ในสตรีมหรือรายได้อื่นๆ ตอนนี้จะไม่ถูกโชว์หรือแสดงให้เห็นในหมวดหมู่ของการสร้างรายได้นะครับ มันหายไปเลย มันตัดยอดเป็นศูนย์ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้เครื่องมือในเรื่องของเพชรสีชมพูนั่นเอง ตรงนี้แหละครับ ประเด็นที่เรากำลังคาใจกันอยู่ รายได้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเคยได้ก่อนตั้งค่าเพชรสีชมพูนั้นมันหายไปไหน เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่ฟังนะครับ ตอนนี้นะครับท่านใดก็แล้วแต่ที่ได้ตั้งค่าเพชรสีชมพูตรงนี้นะครับ รายได้ก่อนหน้านี้จะถูกประมวลผลและตัดยอด ย้ำประมวลผลและตัดยอดเท่าที่ตัวเองมีอยู่ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะตั้งค่าเนี่ยยอดทั้งหมดทั้งมวลนะครับของรายได้ทั้งหมดของผมอยู่ที่ 31 ดอลลาร์ถูกต้องไหมครับ ทีนี้นะครับไอ้ตัว 31 มันอยู่ที่ไหน มันถูกตัดไปนะครับ เห็นไหมครับ คลิปตอนนี้ของผมนะครับ คลิปของผมเนี่ยรายได้ที่มันได้หลังจากตัดยอดหลังจากตั้งค่าเพชรสีชมพูเนี่ยมันจะเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวสีแดงเนี่ยคือมันจะเป็นศูนย์ทั้งหมด ทีนี้รายได้ส่วนนี้นะมันอยู่ในส่วนของนะครับเมนูเพชรสีชมพู เพราะมันจะรวมในเรื่องของสตรีมโฆษณาในคลิปสั้นนะครับ ถ่ายทอดสดดาวเอยอะไรเอยอยู่ในนี้ทั้งหมดทั้งมวลเลย ซึ่งมันจะง่ายต่อการตรวจสอบในเรื่องของรายได้ของเรา มันจะแสดงผลนาทีต่อนาทีนะครับ <laughs> ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นรายได้ที่สามารถประมวลได้เลยนะครับ ซึ่งมันไวและก็ชัดเจนในส่วนนี้นะครับ แต่ไอ้ตัวที่มันค้างอยู่ตัวเดิมเนี่ยไอ้ตัว 31 เหรียญมันจะเก็บไว้แล้วมันจะนำมารวมกันเป็นการตัดรอบบิลนะครับ เวลาตัดรอบบิลก็คือประมาณสิ้นเดือนถูกต้องไหมนั่นแหละมันก็จะรวมยอดเป็นอันเดียวกัน ฉะนั้นไอ้ตัวกราฟที่เราเห็นตอนนี้คือมันจะกราฟเป็นแบบนั่นเลยนะครับ ตรงหลังจากนั้นนะครับ หลังจากตั้งค่านะ มันก็จะขึ้นเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นกราฟสูงตามรายได้ ตามสัดส่วนของรายได้ที่เราจะได้นะครับ มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับยอดวิว แล้วก็การเข้าถึงนั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะครับท่านไม่ต้องกังวลนะครับ พอถึงระบบตัดรอบบิลนี่มันก็จะเข้าสู่กระบวนการจ่ายปกติเนาะมันก็เอา 2 ยอดนี่แหละมารวมกัน เดี๋ยวมันจะประมวลผลของมันเองนะครับ มันไม่ได้หายไปไหนอย่าไม่ต้องกังวลหรอกครับ ระบบเขาจะจัดการตัวของเขาเองนะครับ ทีนี้หลายๆท่านทักมาถามบอกว่าเอ๊ะจะได้ยังไงในส่วนของ เครื่องมือเพชรสีชมพูเนี่ยบอกได้เลยนะครับ ไม่มีวิธีการนอกจากว่า <laughs> Facebook เขาจะส่งมาให้เอง มันทยอยส่งมาให้นะครับ ตาม ID เนาะก็คือทยอยมาเรื่อยๆแหละคือมันจะเปลี่ยนระบบใหม่ไงมันจะเปลี่ยนระบบใหม่ ทีนี้นะครับไอ้ตัวระบบใหม่เนี่ยมันจะมีข้อหนึ่งหลังที่ผมอธิบายไว้หลายๆคลิปว่าคือมันจะจ่ายคือยอดขั้นต่ำ25 เหรียญตรงนี้แหละครับ เราต้องคอยดูว่ามันจะจ่ายตามนี้ไหมแต่ในเรื่องของการตั้งค่าบัญชีนะครับ ท่านไม่ต้องไปจัดแจงทำอะไรทั้งสิ้น ก็ตั้งค่าปกติที่เราเคยตั้งค่านี่แหละครับ ไม่ใช่ว่าหลาย ๆ ท่านบอกว่าเคยตั้งค่า 100 เหรียญต้องปรับมาเป็น 25 เหรียญไม่ต้องย้ำไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะมันยังไม่ได้ส่งเครื่องไม้เครื่องมือหรือการเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าบัญชีมาให้เรานะครับ คือตั้งค่าปกติไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนสลับไปสลับมาเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอีกเนาะอันนี้คือฝากทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อเพื่อนพี่น้อง <laughs> ครีเอเตอร์ทุกๆท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับ รอระบบมันประมวลผลเองนะครับ รอบบิลเนี่ยเดี๋ยวมันจะตัดเองของมันเนาะเดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้คือผมวิเคราะห์ตามลักษณะ เพราะว่ายอดของผมเนี่ยคือตอนนี้มันถูกตัดไปเรียบร้อยแล้ว แต่ไอ้ยอดใหม่เนี่ยมันก็ขึ้นมาเป็น5เหรียญ10 เหรียญต่อไปเรื่อยๆนะครับตามยอดวิว ฉะนั้นนะครับเรารอดูนะครับอย่าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบัญชีใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องกังวลครับยังไงเขาก็ประมวลผลแล้วก็รวมยอดให้เรา อยู่ดีนั่นเองเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ รอนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ก็รอก็แล้วกันครับผม